สวัสดีค่ะเชฟเจินค่ะ วันนี้เจินจะพาทุกท่านนะคะ ไปทำเมนูขนมไทยยอดฮิตตัวหนึ่งค่ะ นั่นก็คือขนมบ้าบิ่นนั่นเอง ซึ่งขนมบ้าบิ่นนะคะ ปกติแล้วเราอาจจะเห็นเป็นแบบสีม่วงหรือว่าสีขาวนะคะ วันนี้เจินจะขอดัดแปลงนิดนึงทำเป็นรสใบเตยค่ะ จะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วบ้าบิ่นวันนี้ของเจินนะคะ จะมีการใส่มะพร้าวอ่อนเพิ่มด้วยค่ะ บ้าบิ่นวันนี้ก็จะเป็นสูตรบ้าบิ่นใบเตยมะพร้าวอ่อนนะคะ วิธีทำนะคะไม่ยากเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากลองทำที่บ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะสำหรับการทำขนมบ้าบิ่นนะคะ วันนี้เจินก็จะใช้เป็นน้ำใบเตยค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเตรียมการทำน้ำใบเตยก่อนนะคะ ใบเตยนะคะ ใช้เป็นใบเตยหอมค่ะ ล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาปั่นกันค่ะ ใส่ใบเตยที่หั่นแล้วนะคะ ลงในโถปั่นค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เราใส่น้ำลงไปค่ะ น้ำที่ใช้ในการปั่นใบเตยเป็นน้ำสะอาดนะคะ ใส่ปริมาณแค่เรากะว่ามันพอจะปั่นใบเตยได้ก็พอแล้วค่ะถ้าปั่นไม่ไปเราค่อยเติมน้ำเพิ่มได้นะคะ เอาน้ำน้อยๆไว้ก่อนค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มปั่นกันค่ะ เริ่มปั่นเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากรองกันค่ะ เวลากรองน้ำใบเตยนะคะ ให้เราใช้กระชอนนะคะ ปูรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้นะคะถ้าผ้าขาวบางบางนะคะ อาจจะพับทบกันหลายๆชั้นนะคะ ให้หนาขึ้นนะคะ เวลากรองก็จะได้ละเอียดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเทน้ำใบเตยลงไปกรองค่ะ เวลาที่เรากรองใบเตยนะคะ พยายามอย่าไปคั้นเขาแรงๆนะคะ เพราะว่าใบเตยเนี่ยจะมีรสขมออกมานะคะ ให้เราใช้วิธีการสะเด็ดน้ำออกมานะคะ จากตัวผ้าขาวบางเนี่ยค่ะ เราใช้เวลารอแป๊บหนึ่งเพื่อให้น้ำเขาหยดลงไปนะคะ เราก็จะได้น้ำใบเตยข้างล่างออกมา สำหรับตัวมะพร้าวทึนทึกนะคะ ก็เวลาเราซื้อมาจะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็เฉาะนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำออก จะเหลือเนื้อมะพร้าวแบบนี้นะคะ ให้เราใช้มือแมวนะคะ อุปกรณ์อันนี้ในการขูดมะพร้าวทึนทึกออกมาเป็นฝอยละเอียดนะคะ เวลาขูดนะคะ เราจะได้เนื้อมะพร้าวเป็นฝอยแบบนี้ออกมานะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำขนมกันค่ะสำหรับขั้นตอนของการผสมเนื้อขนมบ้าบิ่นนะคะ แรกเริ่มนะคะ จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็แป้งมันนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็มีเกลือค่ะ จากนั้นนะคะมะพร้าวทึนทึกค่ะ ให้เราใช้มือนะคะ คั้นเนื้อมะพร้าวนะคะ กับแป้งให้มีรสของกะทิออกมาก่อนนะคะ ใช้มือคลุกเคล้าของแห้งให้เข้ากันนะคะ แล้วก็บีบๆนะคะ เพื่อให้มีรสชาติของน้ำกะทิออกมาจากตัวมะพร้าวทึนทึกค่ะ จากนั้นนะคะให้เราค่อยๆเติมกะทิลงไปค่ะ เป็นหัวกะทินะคะ แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ ใช้มือบีบคั้นไปด้วยนะคะ แบบนี้ค่ะ จะได้เนื้อแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ วันนี้เนื่องจากว่าจนจะทำเป็นรสใบเตยนะคะ เพราะฉะนั้นจนจะใส่น้ำใบเตยลงไปด้วยค่ะ อันนี้คือน้ำใบเตยที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ คลุกให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้สีเขียวสวยเลยนะคะ เป็นสีเขียวจากใบเตยธรรมชาติเลยค่ะ ทีนี้นะคะ เจินอยากให้เขามี texture ของเนื้อมะพร้าวที่แบบมีความนุ่มๆด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเจินจะเติมเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ แบบขูดเส้นแบบหั่นเป็นเส้นๆนะคะ แล้วก็สับให้หยาบๆแล้วนะคะ เราก็จะคลุกให้เข้ากันค่ะ เราก็จะได้เนื้อขนมบ้าบิ่นนะคะ พร้อมที่จะนำไปจี่บนกระทะแล้วค่ะ แบบนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการจี่บนกระทะแล้วนะคะสำหรับขนมบ้าบิ่นของเรานะคะ วันนี้เจินก็วอร์มเตานะคะ ให้อุ่นๆเรียบร้อยแล้วไม่ได้ร้อนจัดนะคะ เราใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราจะค่อยๆหยอดขนมเราลงไปเป็นคำๆค่ะ พยายามจัดทรงให้เป็นกลมๆนะคะ การย่างนะคะ เราต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ แล้วเราก็ย่างให้เหมือนเกรียมทีละข้างนะคะ แล้วก็พลิกกลับค่ะ ถ้าเวลามีส่วนที่เกรียมๆนะคะ เวลากินก็จะกรอบๆค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับขนมบ้าบิ่นนะคะ วันนี้บ้าบิ่นของเจินนะคะ เนื้อข้างในนะคะ จะเป็นแบบนุ่มหนึบนะคะ หอมใบเตย แล้วก็มี texture ของมะพร้าวทึนทึกนะคะ แล้วก็มะพร้าวอ่อนค่ะ เวลาเคี้ยวก็จะมีรสสัมผัสที่หลากหลายนะคะ วิธีการทำก็ไม่ยากนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ไปลองทำตามสูตรนี้กันได้เลยค่ะ หวานน้อยด้วยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเราค่ะ คลิปวิดีโอหน้าเจินจะพาทุกท่านไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันนะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะสำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ